สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมา test ให้ก่อนจัดส่งครับ นี่เป็นเสียง clean ครับ delay ตัวนี้ข้อดีของมันอย่างแรกเลยครับที่ผมรู้สึกรู้สึกว่า มันไม่กวนเสียงจริงครับ เหมือนกับว่า เหมือนเสียง clean เราอะอยู่นิ่งๆครับ แล้วก็ delay ไปห้อมเขาเรียกอะไรไปล้อมรอบเสียง clean อีกที ทำให้มันไม่ได้กวนเสียงจริงครับ หลายๆคนอาจจะไม่ทราบครับ มันจะมีโหมดฟังก์ชันของมัน หลายรูปแบบด้วยกันครับ อย่างเช่น ตัวนี้ถ้ากดค้างไว้ ตอนนี้ไฟสีเขียวเนี่ยมันจะเป็น modern ครับ ถ้าจำไม่ผิด เสียง delay จะเป็น modern ครับ ถ้าเกิดกดค้างไว้จนไฟเป็นสีแดงครับ มันจะเปลี่ยนโหมดมาเป็นวินเทจ นะครับ รู้สึกว่าหางเสียง delay มันจะขุ่นขึ้น อ่า อันนี้มันจะใสครับ นี่ครับ กดค้างไว้แบบนี้นะครับ อ่า อ๋อ ลืม ต้องกด ตัวแท็บใช้งานได้ปกติครับ แล้วก็ on off ปกติครับ แล้วก็เลเวล เนี่ยครับ สังเกตได้ว่าเสียง delay มันจะเหมือนเดิมเลยครับ ไม่ไม่เปลี่ยนเสียงกีตาร์ อันนี้ก็เลือกมากน้อยครับ ให้ delay ออกเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นช่วง range บางคนขี้เกียจ tap ก็เปิดตัวนี้เอาเลยครับ ตามค่า time ที่มีให้นะครับ ตรงนี้เลย ส่วนก็ปรับตรงนี้แล้วก็เพิ่มตรงนี้ลดหลั่นกันนิดหน่อย เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ feedback ก็คือตัวตาม ตามหนึ่งทีแล้วหายครับ แล้วก็ อันนี้ตามใจชอบเลยครับ ถ้าเปิดสุดมันก็จะตามไม่หยุดเลยครับ โหมดไอไฮไฟนี่มันจะเป็น มันจะมันจะสว่างนิดนึงครับ ถ้าเป็น lo-fi ก็จะ ผมมีผมรู้สึกว่ามีความขุ่นๆนิดนึง ตัวเป็นตัวเสียง clean จริงๆอะครับ มันจะมีความขุ่นๆนิดนึง ก็เลือกได้ตามใจชอบครับ ทั้งหมดก็ใช้งานได้ปกติครับ เดี๋ยวผมรีบไปจัดส่งให้ครับ แล้วก็มีกล่องเข้ามาด้วย กล่อง คู่มือครับ คู่มือ มีลูกเล่นอะไรบ้างก็ลองไปดูในนี้ได้ครับ แล้วก็จะมี ยางรองครับเนี่ยสี่ สี่อันครับ สี่อันครับ ครับตัวเอฟเฟกก็ สภาพโดยรวมก็ ไม่เก่าไม่ใหม่ครับ สภาพกลางๆ ก็เป็นของใช้งานครับ มีรอยบ้าง อ่าเนี่ยครับเป็นรอยขีดข่วนๆจากการลงอยู่ในบอร์ด แต่โดยรวมสภาพสวยครับ ราคามือหนึ่งก็แพงๆครับ แต่ว่า ขายกันถูกๆไปเลยครับ ช่วงนี้ เป็นของเจ้าของฝากขายครับ แล้วเขาก็แบบว่าอยากจะลดราคาช่วงปีใหม่พอดี ใส่ถ่านตรงนี้ครับ แต่ว่าโดนตีนตุ๊กแกบังอยู่ ก็ อยากใช้ถ่านก็ถอดตีนตุ๊กแกออกได้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจัดส่งให้ครับ ขอบคุณครับ